ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆของนานาคะวันนี้ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังในฮานอยนะคะ ก็เอาเป็นว่า เรามาเอายี่กีคืนแล้วกัน นะคะ <laughs> เราไม่ย่อท้อนะคะเราต้องสู้ต่อไปเพราะเราลงทุนมาเยอะแล้วเนาะ วันนี้ที่เข้าทั้งวันตั้งแต่รอบที่1ถึงรอบตอนนี้รอบที่55แล้วนะคะ ก็ยังเข้าอยู่นะคะก็น้อยมากที่จะหลุดใครจะลองเล่นตามก็เล่นได้นะคะ ตอนนี้ที่กำลังถ่ายทอดอยู่ก็คือว่ารอบที่54เพิ่งจะออกไป55เมื่อตะกี้นี้นะคะ ก็จะเผยแพร่ให้เพื่อนๆเลยนะคะว่าวิธีการคิดยังไง รอบนี้สูตรนี้จะเป็นเลขวิ่งนะคะ วิ่งบนวิ่งล่าง แล้วก็รูดบน รูดล่างใช้ในสูตรเดียวกันรอบเดียวกันนะคะ วิธีการคิดง่ายๆค่ะแต่ว่าเรามาเล่นทั้งรูททั้งวิ่งนะคะ ก็จะใช้รอบที่มันออกที่ผ่านมาสมมุติว่า รอบนี้รอบต่อไปรอบที่56ที่กำลังจะออกนี้ เราจะมาคำนวณกันนะคะ อย่างรอบก่อนรอบที่54นะคะ59191แล้วมันออก378 37โอเคอันนี้ก็คือคิดง่ายๆก็คือใช้หลักร้อยบนนะคะหลักร้อยบนบวกกับหลักหน่วยบนนะคะได้เท่ากับเท่าไหร่คะแล้วก็บวกเพิ่ม1แต้มแค่นั้นแหละค่ะก็จะได้เท่ากับ6ใช่ไหมคะ6บวกเพิ่ม1แต้มก็จะเป็น7นะคะ เราก็แทงเลยค่ะ รูทบนล่าง6 7แล้วก็วิ่งบนล่าง6 7แค่นี้แหละค่ะ ต้นทุนเราอาจจะเยอะหน่อยนะคะ ก็ ลองเสี่ยงดูนะคะแต่เราก็ได้กำไรนะคะ ถึงเราจะได้น้อยนิดแต่ก็เก็บไปทีละหน่อยนะคะสูตรนี้มันตั้งแต่รอบแรก6โมงเช้ามาจนถึงปัจจุบันตอนนี้นะคะ อาจจะมีหลุดบ้างแต่ดูตามสถิติแล้ว คือนานาไล่ดูตามสถิติแล้วตั้งแต่รอบที่1ถึงรอบที่55ปัจจุบันนะคะ ก็มีหลุดบ้างแต่น้อยเป็นส่วนน้อยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเข้าทั้งนั้น ยังไงก็กำไรเห็นๆค่ะก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกดติดตามใครที่ไม่ทันก็เข้ามาดูย้อนหลังได้นะคะ ว่าเอ๊ะทำไมคลิปนี้นานาทำแปลกๆเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนค่ะเสียงก็แหบๆนะคะออกกะมาก็จะได้นอนนะคะ ก็ใครที่ สนใจก็เข้าไปลองเล่นดูนะคะไม่งั้นก็แค่คิดในใจไว้ว่า มันจะออกเลขอะไรนะแล้วเราก็รอดูว่ามันออกจริงหรือเปล่า น่าเล่นค่อยเล่นนะคะก็ไม่อยากจะให้ลงทุนสักเท่าไหร่เพราะว่าวันนี้เราก็บาดเจ็บมาจากฮานอยเลยเนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ